<laughs> ย่านอยู่เลยผู้ใหญ่บ้านไหม
ย่านแล้ว <laughs>
โอ้ <laughs>
เมียผู้ใหญ่บ้านเมียกำนันก็มาเมีย
พี่น้องมาหาปลาครับ
มือไปบ่ายแล้วนี่ผมมาไทยลูก
พูดละ โว้ยปลา พูดละโอ้ยหมานอยู่คนเดียวนั่นน่ะ <laughs>
บ่หาป่าบ่แล่นตั้งนั้นวะเขาข้ามไป
โอ้
ว่าพี่บ้านดีกว่า กูหลับพี่บ้านกลางนั่งนั่งนั่ง บ้านรัดกับได้ไว้น่ะ ไอ้น้อยอยู่นั่งนั่งนั่งไปไหนวะ
วิถี ชาวบ้าน หาปลา
เปลี่ยนราคา
ยกยอ <laughs> เดี๋ยวพาไปเป็นดารา YouTube <laughs> โอ้ได้อยู่คนเดียวไว้ได้เอาคุณแม่น่ะ
มามือใดก็จะให้ มามือใดก็จะให้นอนแต่เถียงนาเจ้าหลาย
<laughs>
ติดกันนี่เราต้องสามารถมาดูแค่ มันไปทั่ว
ลุ้นครับลุ้น เออ
ไปเลยนะเพื่อนละไปแล้วนะเพื่อน
เอา โอ้ ได้อยู่ผู้เดียว <laughs> พี่น้องทั้งบ้านเกิดเพิ่นมายามครับนะ <laughs>
มันยังนะ
โอ้ปีหน้าเดี๋ยวสวนผู้ใหญ่บ้านไงนั่นก็เนี่ยขายบัตรก็เนี่ย
ไปหาเลยเด้อ
เอาบัตรละ30 บาทก็เอาละ
สูบน้ำออกแห้งๆกว่านี้เด้อ บ้านเจ้ากินเหล้า
หืม
บ้านเจ้ากินเหล้าบอกคุณบ้าน
บ่ครับพูดแล้วโอ้พูดหมานครับหมานครับ
คนนั้นรัด
โอ้เอาอยู่ผู้เดียวว่าปากก็เว้าเลยพูดละ
ยับกันถือกระไข่เอาเนี่ยจ้ะ
แน่นอน
เจ้าจีลง30 บาทเราเบิ่งได้มีปลาอะไรมีปลาหน่อยอ่ะ บ่มีหนองเพิ่นสิลงบัตร
นะครับ
ที่ได้มาน่ะ
วานแหครับ
กันมาเนี่ย น้องเรามายามเวลาพี่น้องน้องเสียง
น้ำแห้ง พี่น้องเพิ่นก็มายกย่อ วิถีชีวิต ลูกอีสาน เออ พูดล่ะ
มาเว้ย กลางเลยทั้งนั้นทุกว่า
โอ้ล่ะ โอ้ พูดล่ะ โอ้ หมานหมานหมานครับ
มา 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 ไปกับไปเอา
ทางนี้ก็ได้บ่ที่น่ะ
ออกเพชรน้ำมูก ออกเพชรน้ำมูก ไปเห็นเจ้าของนะ
<laughs> เออ รุ่นครับรุ่น ว่างเปล่า
กูล่ะ ด่านาแล้วบัดนี้
ที่บ้านลงแม่กลางอ่ะ เอามีผู้ใดลงให้อ่ะ ลงกลาง ลงกลางเร็ว
เอารุ่นครับคุณล่ะ
เขาฟังแล้วก่อน นั่นกูก็ได้เสียเขาฟังแล้ว
บ่เต้นจวดๆ เดี๋ยวเบิ่งนะฮะ
ลงมากลางเลยหนู
เดี๋ยวเปลี่ยนหอย
อีกบาทเดียว
ครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับ